ก็สู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านจ้ะพี่น้อง
ซื้อป่ะ
ในวันที่เงียบเหงา
แต่เวลาเงียบไม่เงียบค่ะ
ไม่มีเขาแต่มีแต่เรา มีแต่น้องเตยกับยายนุ้ยพี่น้อง <laughs> มันนี่เงียบเงียบพี่น้อง ร้านก็เปิดหรือเก่าอยู่จ้า มาเด้อจ้ามาเด้อ เป็นกำลังใจให้ยายนุ้ยกับน้องเตยนะเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจยายนุ้ยนั่งนับรถอยู่นี่ล่ะพี่น้องมื้อน่ะ
ก็ได้จับมดมาใส่
<sighs> รถแล่นวุ่นวันวุ่นวันอยู่ถนนพอพี่น้อง ยายนุ้ยก็นั่งเบิ่งอยู่นี่ล่ะจ้า นั่งรอลูกค้าจ้านั่งรอลูกค้าอัปเดตร้านกาแฟพี่น้องมื้อนี้เงียบอยู่จ้า เนาะเออก็เป็นบางมื้อธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเบิ่งไปเรื่อยๆดอกมองต้นนี้มันกันใกล้น้ำแล้วเบิ่งน้องเตยหดซุมื้อเบิ่งงามงามพี่น้อง โอ้ยงามหลายเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งสิดกบ่ เบิ่งยามมันเป็นหมากเป็นหน่วย อ่ะน้องเตยสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้ยน้องพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีงามงามลูกค้ากับประทันมาอยู่ <laughs>
สวัสดีจ้าย้อนแย้วเนาะ
สวัสดีจ้าทอนสายบัวไหม
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า เงียบเหงาพี่น้องเงียบเหงาแดดกะฮ้อน คนก็เงียบเป็นขี้ข้านออกมาแดดที่เนาะ อืม การค้าการขายกันจังสี่ล่ะพี่น้องเนาะเออ ก็สิสู้ต่อไปล่ะจ้า สู้ไปเรื่อยๆ สร้างน้ำแข็งมาลงไว้ก็สิละลายล่ะพี่น้อง <laughs>
น้ำแข็งหมดแล้วนะจ้าวันนี้
เออน้ำแข็งหมดขายดีเตี้ย
บอจ้าละลายหมด ละลายหมดจ้า
<laughs> ละลายเหมือดจ้าว่าแม่นขายดีบ่แม่นจ้าน้ำแข็งละลายจ้า แซ่บนัวอยู่เด้อพี่น้องเด้อพุ่นละ แดดร่มลมตกพุ่นละ น่าจะว่าน่าจะมีลูกค้ามาเนาะพี่น้องเนาะคิดว่าให้กำลังใจเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ สู้กันไปจังซี่ล่ะจ้า แดดฮ้อนแล้วหน้าแล้ง ใบไม้พะเยคำหมอดก็โล้นเบิดแล้วพี่น้องป่ะ บ่ทันได้โล้นเบิดดีดอกก็บางต้นก็โล้นเบิดแล้วบางต้นก็บ่ทันได้โล้นเนาะพี่น้อง ก็บอกแต่เมียหดน้ำติต้นไม้น่ะ หน้าแล้งก็เป็นจังซี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ใบมันก็สิร่วงโรยแน่ เงียบใจเงียบออกมาอยู่เป็นหมู่กันอยู่นี่ล่ะ ไล่แมงวันอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ตบยุงไล่แมงวันอยู่นี่ล่ะจ้า ว่ามีหยังเกิดขึ้นเลยพี่น้องไอ้มือเนี่ย เงียบไร กินข้าวกินน้ำกับหยังเนาะพี่น้องเอ้ย คือมาแรงหลายแท้สิไปหาหยังอยู่หยังกินน่ะ ยามตกก็คือจังสิบ่แรงจักเที่ย ยามแล้งก็คือจังสิบ่ตกจักเที่ยเนาะฝนนี่ก็ได้ ดูแลสุขภาพในเด้อจ้า เย็นก็เป็นหวัดร้อนก็เป็นหวัดคือเก่าเด้พี่น้องซุมื้อเนี่ยเป็นหยังดอก เป็นได้ซุยามมาโลด
ข่อยได้มื้อเช้านี่อั่นจามมัน
อือ
จามปีกๆแล้วมันนี่อั่นขี้มูกย้อยแม่เนาะ
<laughs>
ตื่นเช้ามาว่าแม่นหมอกมันบ่แม่นหมอกอ่ะ
เออ
หยังวะ
บักสองแล่นมาคือบ่บักห้าแล่นลัดโลดเนาะพี่น้อง บักสองแล่นมาบักห้าแล่นลัด ขี้มูกย้อยเด้ออกสองหูดังเนาะ <laughs> นิ้วมือห้านิ้วต้วย
จามอันยามมื้อเช้านี่ว่าแม่นหมอกบ่แม่นมันเป็นฝุ่นควัน
ติ พี เอ็ม ติเออพี
หลาย
เอ็ม นะพี่น้อง
มื้อเช้านี่หลายกว่าซุมื้อพร้อมมื้อเช้าเนี่ยสิออกมาถ่ายคลิปอยู่มื้อเช้าน่ะ
เอาบ่แม่นหมอกติที่เธอถ่ายน่ะ
บ่
โอ้บ่แม่นหมอกซั่นพี่น้อง
หมอกใส่อากาศ อากาศร้อนก็สิมาหมอกใส่
จักแล้ว ควันติสนามมัน
ควัน
หมอกควัน
เจ้าเหลียวไปว่าจะภูตะเภาน่ะเห็นบ่เห็นภูบ่บ่เห็นเลย
บ่เห็นมันเป็นเป็นเป็นฝุ่นเนาะ
เป็นควันเป็นฝุ่นเลยแต่บ้านแต่ภูบ้านเฮาน่ะเห็นบ่
อืม เออ ก็ยังเป็นขาวๆเนาะ
แม่นจางเลยฝุ่นหลายๆมื้อเช้านี่ตื่นเช้ามานี่เป็นคอแห้งๆเป็นขี้มูกแม่นเป็นขี้มูกเป็นไอไอแห้งๆเนี่ยไอบ่แม่นว่าไอไอไข้เด้อมันไอ
เป็นเจ็บๆคอเป็นขี้มูก อ๋อ เออ
ไอแบบคือจั่งเราป่วยเด้
เออ
ไอแบบไอไอระคายคอแบบจั่งซี้แหม
นั่นล่ะพี่น้องเอ้ยดูแลสุขภาพเด้อฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าว่าซั่นเด้เฮาตามเทรนด์เพิ่นแน่เนาะ
อืม
ออกบ้านออกช่องก็อย่าลืมหน้ากากอนามัยเด้อพี่น้องโควิดก็หน้ากากเนาะพี่น้องเนาะฝุ่นสองเอ่อ พี เอ็ม สองจุดห้าก็หน้ากากเนาะพี่น้อง
<laughs>
<laughs>
ออกนอกบ้าน
เออออกนอกบ้านโอ้ย
หน้ากากอนามัยนำเด้อพี่น้องเด้อ
หน้ากากหน้ากากพี่น้องมาหน้ากากอนามัยเด้
แบบสวมหัวเด้อ
อแบบ
อันอันอิหยังก่ออัน
ถุงหมักแรงติ
แบบบ่แบบสวมหัวแม่นแพมเพิร์สเด็กน้อยแม่สวมไปเลย <laughs> เหลือแต่ตา
<laughs> เออเนาะพี่น้องเว้านัวหัวม่วนกันไปเด้อกันอยู่ผู้เดียวก็สิบ่มีผู้เว้าเด้ก็เลยออกมาเว้าเป็นหมู่กันพี่น้อง กินกาแฟดีดแล้วว่าสิเว้ากันสองคนพี่กับน้อง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ
เมนูใหม่ยังได้กินนี่แหละ
เมนูใหม่นั่นแหมน้องเตยเฮ็ดมายายนุ้ย
แซ่บๆเลยเหรอ
ดูดแล้วคำหนึ่งอ่ะคือเอิ้นว่าหยังก็
ดันโกน่าคอฟฟี่
ดันโกน่า
ลาเต้มิ้นท์เออ
ดันโกน่าคอฟฟี่
ลาเต้มิ้นท์
ลาเต้มิ้นพี่น้องโอ้ยอันซื้อกาแฟนั่นเมนูใหม่กะ
ซื้อเอาเองเนาะ
โอ้ยเนาะ
<laughs> ซื้อเอาเองนะแซ่บบ่แซ่บเลยเนาะ
จำยากยากดอกแซ่บแซ่บพี่น้อง
แต่ว่าหอมหอม
อืมแซ่บอยู่
สดชื่นเนาะอากาศร้อนๆน่ะกินสดชื่นน้ำแข็งกับโบราณข่อยเย็นซุก่อนเด้
อืม กาแฟกาแฟฟรีกินเบิดมื้อก็ได้ กาแฟซื้อได้ปะเนี่ย
กาแฟซื้อเบิดมื้อก็บ่ซื้อกิน
<laughs> เบิดมื้อก็บ่กินเนาะพี่น้องเนาะยายนุ้ยน่ะ
เบิดมื้อก็บ่กินยายนุ้ยพี่น้องจ๋า
<laughs>
ของฟรีเบิดมื้ออันอิหยังก็ของฟรีกินเบิดมื้อก็ได้ติ
อ่าคันได้ซื้อเบิดมื้อบ่กินก็ได้โอ้ฉายายายนุ้ยพี่น้อง นี่ล่ะกาแฟฟรีอะพี่น้องเอ้ยเห็นหลายกินหลายยังดีดคักไปทีเดียวมันมีแนวเฮ็ดเว้ากันแล้วก็แตกเสียวๆอยู่ทงนาสองคนพี่กับน้อง มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่เข้ามาพี่น้องเอ้ยเข้ามากินกาแฟ ทุ่งนาคำมอดและน้องเตยเนาะพี่น้องเนาะเงียบเหงา ในวันบ่มีเจ้าได้มีแต่มีแต่พวกข่อยหมู่เจ้าบ่มีนั่งนับรถจนตาลายหรอพี่น้องนี่เฮ็ดหยังอีกบุกาแฟดีดบ่เนี่ยไปจับมดมากัดกันติ
อืมเราไปหยอกกันเอี้ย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 มดเจ้ามดข่อยดิเอามากัดกัน หยอกกันนะ
คันมีปลากัดกันที่เอามากัดกันอยู่ล่ะพี่น้องเฮ้ยดิ
เจ้ามด มดเจ้าตัวนี้มดข่อยตัวนี้นะติ
เออผูกอันนั้นนะฝังหมายไว้เด้อ
ตัวด้วยแท้มาก็สิได้แท้
เอาฟางหมายขามดไว้เนาะพี่น้องเนาะคือจังหมายคอหมาน้อยนี่แหม่ <laughs> ตัวนี้ของใครตัวนั้นของเจ้าของสิแหม่
อืม
ฟางสีฟ้าสีเขียวสีแดงไปซั่นวะอืมยายหนุ่ยก็สิเอาฟางมันมัดขามดไว้เอามากัดกัน
เนาะเนาะ เอามากัดกันไว้เนาะ
โอ้
เงียบหลายเด้อ
เงียบเด้พี่น้องจับมดกัดกันเลยเนาะบัดนี้น่ะอันกินกาแฟเนาะผู้ใดชนะได้กินฟรีแล้วยายหนุ่ยกินชนะยายหนุ่ยก็กินฟรีแล้ว
โอ้เบิดมือพี่น้อง
เหมือนมือคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายหนุ่ยในเด้อจ้ามาเว้านัวหัวมันให้พี่น้องในหัวแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะอย่าเครียดกันหลายเจ้าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าก็เป็นตาเครียดแล้วนะพี่น้องนะผู้ใดบ่อยากเครียดใครเครียดมาเข้าเบิ่งเบิ่งคลิปยายนุ้ยหัวล้านเด้อพี่น้องเด้อ
ของอยู่ตะพบอยู่จะเป่าถามข่อย
สำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้าฝากช่องน้อยๆของยายนุ้ยหัวล้านนำเด้อจ้าสวัสดีจ้า
ของอยู่ตะพบ